แล้วการที่เราเป็นหลักแล้วเราต้องดูแลนักมวย 40-50 คนเลยเมื่อกี้เห็นใครถามอ่ะบอกงานเป็นไงบอกชิวๆอย่างเงี้ยเหรอ
ชิวๆค่ะ
คือยังไงอ่ะ
ก็ไม่ค่อยกดดันค่ะเข้าใจแต่ว่าเวลาเที่ยวคือเที่ยวเล่นคือเล่นแต่เวลาซ้อมมวยทุกคนเขาจะรู้หน้าที่ แล้วก็เอ๋จะใช้คำพูดมากกว่าการตีการดุด่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเอ๋จะให้กำลังใจแล้วก็อยู่ข้างๆเขาตลอดเขาก็เลยเรียกแม่
อ๋อกิจวัตรประจำวันของเรายังไงนะ
ตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยคือเอ๋ต้องออกวิ่งเดินหนึ่งชั่วโมง เล่นกล้ามท้องทุกอย่างที่นักมวยทำเอ๋ทำหมดเลยซ้อมมวยด้วยเอ๋จะมีซิกแพคเหมือนนักมวยแหละค่ะ
โอ้โหนี่ไม่งั้นนักมวยไม่เรียกแม่
ค่ะแต่ว่าช่วงที่ทำจริงๆตอนแฟนเสียชีวิตแล้วแต่ก่อนก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่รู้สึกว่าเราต้องดูแลคนอีกเยอะก็เลยต้องรักตัวเองมากกว่าเดิม
แล้วเราดูแลนักมวยเยอะๆแบบนี้มันมีเรื่องแบบปวดหัวไหม
มีตลอดค่ะมีทุกวัน
มีอะไรบ้าง
ก็ หนีมั่ง
หนีซ้อม
หนีออกจากค่ายบ้าง
หนีจากค่ายเลยเหรอ
หนีออกจากค่ายบ้างแล้วก็หนีติดผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้างแล้วเวลาแบบไม่มีก็ต้องมาเบิกมายืมก็คือไม่ได้คืนละค่ะ
ก็มาลำบากเราก็เหมือนเป็นแม่เลย
ก็เหมือนแม่ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วดูแลนักมวยก็ไม่ใช่ดูแลคนเดียวนะ
ค่ะ
ดูแลครอบครัวด้วยไหม
โอ้เยอะมากค่ะตอนนี้ก็เลี้ยงประมาณเป็นร้อยชีวิตอยู่ค่ะ เลี้ยงดู
ในค่ายจิตรเมืองนนท์นี่จริงๆนี่คือรวมๆกันแล้วนี่
ทั้งครอบครัวเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เป็นร้อยค่ะเป็นร้อย
รวมแล้วกี่ร้อยชีวิต เป็นร้อยชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้เบอร์หนึ่งของค่ายก็ต้องรถถัง
รถถังค่ะรถถังก็จะเป็นตัวเลี้ยงน้องๆเลี้ยงค่ายเลี้ยงทุกคน ตอนที่พ่ออ้วนเสียชีวิตเนี้ยเอก็ยังไม่คิดนะว่าเขาจะพูดเหมือนที่เขาทำได้ทุกวันนี้เขายืนข้างหลุมฝังศพอะค่ะเขาก็บอกว่า แม่ไม่ต้องร้องนะเขาเนี่ยจะชกมวยเลี้ยงแม่เองแต่เออะคิดว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้เพราะตอนนั้นเขาได้ค่าตัว 50,000 บาทเอง เขาเพิ่งได้ค่าตัวตอนปี61อะค่ะ 60,000 6 ปีเอทำได้ถึง10 ล้าน
เขาทำได้อย่างที่เขาพูดจริงๆ
เขาทำได้จริง